แข็งกว่าเกี๊ยว ก็คันนี้แหละ ติดลบได้ ยี่สิบห้า องศา เอาละค่ะ คันนี้วันนี้ที่จะพามาดู Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะ บอกได้เลยว่าปีใหม่สุดๆ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้า ทำความเย็นติดลบได้ถึง ยี่สิบห้า องศา บอกได้เลย เหมือนที่บอกไป แข็งกว่าเกี๊ยวก็คันนี้แหละ ติดลบได้ ยี่สิบห้า องศา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โฉมหน้าค่าตาของเขาเป็นแบบไหน โฉมปี สองพันยี่สิบสอง เป็นโฉมเดียวกับโชว์รูมนะคะ เรียกได้ว่าเป็นโฉมหมูป่านั่นเอง อ่า ใครที่หารถกระบะเชิงพาณิชย์นะคะ ไว้วิ่งร่วมเนาะ วิ่งทำธุรกิจส่วนตัว แช่หมูแช่เนื้อลูกชิ้น แค่ผักแค่ปลา ทุกสิ่ง everything นะคะ ถ้าอยากจะทำของแช่เย็นของฟิตนะคะ ลูกค้าบอกได้เลยว่าคันนี้จัดไปเลย ตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดเยอะนะคะ โฉมของเขาจะเป็นโฉมเดียวกันกับโชว์รูมเนาะ ราคาของเราตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ อยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้ไหม บอกได้เลย เครดิตดี จัดไฟแนนซ์ได้ล้นนะคะ ลูกค้า บอกได้เลย ดอกเบี้ยถูกไหม เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ เดือนเนาะ ถ้าลูกค้าซื้อรถกระบะเชิงพาณิชย์มือสอง รถตู้เย็นสภาพดีๆ หาคัดรถดีๆ ลูกค้าไม่ต้องรอรถให้เสียเวลาเนาะ ไม่ต้องรอรถให้เสียเวลาทำไฟแนนซ์ยื่นเอกสาร สาม วันนะคะ รอรับรถได้เลย เอารถเข้าไปตรวจเนาะ เข้าไปตรวจที่บริษัทที่เราจะวิ่งขนส่งได้เลยค่ะ ถ้าออกเป็นป้ายแดงตอนนี้เราก็ไม่รู้เนาะว่าต้องรอรถไหมอ่า แล้วป้ายแดงออกห้าง เก้าล้านเก้าแสนกว่านะคะ ป้ายแดงออกห้าง เก้าแสนกว่ารวมทุกอย่างเนาะ แต่อาจจะใช้เวลารอตู้ด้วย เดี๋ยวเราจะพามาดูว่าตู้ของเราใหม่ไหม เป็นตู้ปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ อันนี้ด้านหลังของเขาตัวนี้จะเป็นตู้ เอ็ม พี ซี Cool นะคะ ลูกค้า ความสูงจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า เมตรนะคะ ความยาว สองเมตรสี่สิบ หน่อยๆ เดี๋ยวค่อยพาวัดดูเนาะ ตัวนี้นะคะ ด้านหลังของเขาไม่ว่าจะเป็นไฟ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรอะเวลาเราจะเปิดตู้เนาะ มันจะมีที่ล็อกแน่นหนาแข็งแรงนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นกันชนเนาะ จะเป็นอลูมิเนียมนะคะ ไฟทุกอย่างที่อันนี้ก็จะเป็นที่แบบเหมือนเก็บรถเข็นนะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราพามาดู โอ้โห ตู้ภายในเอี่ยมใหม่นะคะ ลูกค้าไม่ต้องรอรถ ลูกค้าไม่ต้องเสียตังค์ไปทำเพิ่มเนาะ อันนี้เราจะมีม่านกันความเย็นนะคะ เราติดตั้งให้ใหม่เลยนะคะ ลูกค้า อ่ะ เดี๋ยวเรามาวัดให้ดูเลยนะคะ ด้านในเนาะ ตัวนี้นะคะ ความยาวนะคะ ลูกค้า ความยาวจะอยู่ประมาณ สองเมตรสี่สิบ สาม ยาวสองเมตรสี่สิบสามนะคะ สูงเมตรเก้าสิบนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในตู้ก่อน พัดลมนะคะ พัดลมทำความเย็นของแอร์เนาะทำไมถึงบอกว่าคันนี้ติดลบได้ถึง ยี่สิบห้า องศา โอ้โห ดูได้เลย สแตนเลสรอบคันนะคะ สแตนเลสรอบคัน แล้วก็สังเกตนะคะ สังเกตด้านในแอร์พัดลมนะคะ พัดลมจะมีอยู่ สาม ตัว ลูกค้าสังเกตได้ง่ายๆ ถ้าลูกค้าหารถตู้ทำความเย็นที่ติดลบ ลบยี่สิบถึงลบยี่สิบห้า ลูกค้าสังเกตได้เลย ภายในตู้ต้องมีพัดลม สาม ตัวอ่าแต่ถ้าคันไหนสังเกตแล้วมีพัดลม สอง ตัว คันนั้นทำความเย็นไม่ถึงลบยี่สิบถึงลบยี่สิบห้านะ อาจจะได้แค่ลบสิบห้า
Okay.
ไม่เกินลบสิบแปด สังเกตได้ง่ายๆเลยเนาะ ตัวนี้เราก็จะมีแบบว่าเสริมแหนบ อ่า เสริมแหนบ ลงแหนบ จดทะเบียนถูกต้อง ลงในสำเนาถูกต้อง ลูกค้าเอาออกไปขับไปใช้งานไม่ต้องกังวลจะกลัวตำรวจจับนะคะ ตัวนี้คือจดจดถูกต้องหมด อ่า แล้วก็ที่สำคัญมา นี่เลย เราจะให้ดูด้านข้างเนาะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าไม่เคยบรรทุกหนักนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่เป็นล้อบรรทุกมาเนาะ อ่า เขาไม่ได้ใส่เป็นล้อกระทะผ่ามา แต่เป็นล้อเดิมๆมา ถ้าลูกค้าท่านใดที่จะเอาไปบรรทุก หรือว่าเพิ่มความหนักกว่านี้ สอง ตัน สาม ตัน ลูกค้าสามารถไปใส่ล้อกระทะผ่าเพิ่มได้ เพื่อที่จะบรรทุกของให้ได้หนักเพิ่มขึ้นเนาะสำหรับวันนี้นะคะฝากไว้ด้วย Revo ตู้เย็นนะคะทำความเย็นติดลบได้ถึงลบยี่สิบห้าองศานะคะ ใครเกี๊ยวไม่แข็งนะคะ ลองมาดูเนาะ ลองมาดูติดลบแน่นอน ก็ยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ